น้องเอบิเกลกินปลากลมนะคะปลาวงปลาวง อยากกินมั่งไปหามาเลยจ้า นะคะ เนาะไปหาปลาวงมากินเลยจ้า ความอยากกินนะคะทุกคนดูสิ ได้มาถุงหนึ่งนะคะ ปลาวงปลาวง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตากแดดแล้วจะทอดกินจ้ะ ปลาวงปลาวงปลาวง ปลาวงวง ปลาวงเมืองเพชรบุรี ความอยากกินนะคะ มาจ้ามาจ้า เฮ้ย